และนี่คือ Boxjourney ผู้ผลิตและจำหน่ายบรรจุภัณฑ์กระดาษเบเกอรี่ และอาหารแบบครบทุกเรื่องราวของ packaging จะต้องมีเรา เพราะไม่ว่าจะเป็นกล่องเค้ก กล่องบราวนี่ กล่องชิฟฟ่อน กล่อง snack box กล่องคุกกี้ กล่องอาหารถุงกระดาษ และอีกมากมาย หลากหลายแบบที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน พร้อมจำหน่ายให้ทุกคน รวมไปถึงการรับผลิตกล่องหรือถุงให้เป็นแบรนด์ของคุณเอง โรงงานเราก็พร้อมให้บริการด้วยมาตรฐานระดับสากล ทั้ง GHP HACCP ISO 9001 ผลิตด้วยกระดาษ food grade และหมึกพิมพ์ที่ทำจากถั่วเหลือง
Wow.
และมาพร้อมกับมาตรฐานที่ได้รับรองล่าสุดนั่นก็คือมอก 2948 มาตรฐานใหม่ล่าสุดของ Boxjourney นอกจากนี้ยังได้รับรางวัลอุตสาหกรรมดีเด่นปี 2564 อีกด้วย Boxjourney พร้อมให้บริการทุกคนภายใต้มาตรฐานสากล สามารถสั่งซื้อสินค้าของ Boxjourney ได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น www.boxjourney.com TikTok Shop Shopee Lazada Boxjourney Shop 2 สาขา สาขาศรีสมานซอย 4 และสาขาเชียงใหม่ จริงใจมาร์เก็ต พร้อมทั้งสามารถติดตามข่าวสารของเรา อัปเดตคอนเทนต์ทุกเทรนด์ขนม และ packaging ได้ผ่าน Facebook Line Official TikTok YouTube Lemon Egg X Boxjourney Open Box Start Up New Journey.